สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องisssabithipนะคะ วันนี้มีสุภาษิตสำนวนไทยจากเรื่องรามเกียรติ์มาให้ฟังค่ะ เราไปฟังที่มาของสุภาษิตสำนวนไทยจากในเรื่องแต่ละตอนกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ กุมภกรรทดน้ำ กุมภกรรทดน้ำนำมาใช้เป็นสำนวนหมายถึง ผู้ที่นอนเกะกะขวางทางคนอื่น เช่น หลีกไปให้พ้นทางหน่อย คนจะเดิน มานอนเป็นกุมภกรรทดน้ำอยู่ได้ กุมภกรรเป็นตัวละครยักษ์ในเรื่องรามเกียรติ์เป็นน้องชายของทศกัณฐ์ คำว่าทดน้ำหมายถึง กั้นหรือขวางทางน้ำ คำว่าทดมาจากคำภาษาเขมร แปลว่า ขัดหรือขวาง ตามเรื่องกุมภกรรจำเป็นต้องช่วยทศกัณฐ์ทำศึกกับพระราม กุมภกรรคิดอุบายตัดศึกโดยเนรมิตกายให้ใหญ่เท่าภูเขาแล้วไปนอนขวางทางน้ำ เพื่อมิให้น้ำไหลไปถึงที่ตั้งทัพของพระราม ไพร่พลของพระรามจะได้อดน้ำตายภายใน7 วัน เมื่อพระรามรู้อุบายของกุมภกรรจึงใช้ให้หนุมานไปทำลายพิธีทดน้ำของกุมภกรรเกิดการต่อสู้กันจนกุมภกรรพ่ายแพ้หนีกลับเข้าเมืองไป จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ